ดูยังไงมา นี่ฮะ80ต้นปีเป็นอย่างนี้เลย
ตัวจ่ายตังค์เลย soft เขียว
นะ soft เขียวครับ
เอ
นะ soft เขียวเป็นอย่างนี้นะครับตะเข็บตะจม
อ อืม
ไม่มีตะเข็บนะ ไปหลังนะครับบล็อกพื้นเป็นอย่างนี้ลายน้ำพื้นเดี๋ยวผมมาสอนดูลายน้ำพื้นมันหลังนะครับ80ก็จะเป็นประมาณนี้ soft เขียวต่อไปมาดูฮะ70แล้วคราวนี้เริ่มแปลกละผู้นำจะไม่มีสภาพเต็มนะเพราะว่าสภาพเต็มกลับแล้วนี่ฮะ70พี่ เห็นไหม soft จะแตกต่างกันแต่90 80อันนี้เขาเรียกว่า soft ยางนะครับ BF Goodrich มี BF Goodrich มี PF Fire นะแต่คู่นี้จะเป็น PF Fire นะ เป็น soft ยาง นะฮะเป็น soft ยางแบบนี้นะฮะแล้ว70ส่วนใหญ่นี่ฮะ ยางจะเป็นยางต่อแบบนี้ซึ่งปกติแล้วแจ็ค80 90จะไม่ค่อยมียางต่อเห็นไหมแต่คู่นี้จะเป็นยางต่อยางต่อคืออะไร ตรงนี้ฮะ
มาต่อกัน
มันต่อกันเขาเรียกว่ายางเกินนะครับนะครับตะคงตะเข็บไม่มีเนี่ย70จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า
อืม
soft ยางนะครับแล้วหลายคนถามว่าผู้นำแล้วแจ็คเมกาเนี่ยดูยังไงว่าแท้ปลอมเพราะว่าแจ็คปลอมเมกาเนี่ยเยอะมากครับ จะบอกวิธีหลักๆให้จุดตายของแจ็คเพอร์เซลเลยนะที่ไม่ว่า งานไหนก็ไม่มีการทำเหมือนนี่เขาเรียกว่าผิวสัมผัส งงไหมฮะผิวสัมผัสคืออะไรต่อให้ผู้นำหลับตาเนี่ยผมไม่ให้ผมเก่งนะต่อให้ผมหลับตาเนี่ยผมคำเนี่ย ผมรู้เลยเมกาจับคำอ๋อนี่งานจีนเพราะว่างานเมกาเนี่ยยางเขาจะนุ่มนวลเดี๋ยวผมนำพาไปดูแจ็คที่ไม่ใช่งานเมกา อย่างเงี้ย อาจจะต้องดูนะ เนี่ยยางมันจะแข็งกระด้างเลย เนี่ยญี่ปุ่นพยายามทำให้เหมือนเมกาเนี่ย ก็สู้ยางเมกาไม่ได้ แข็ง
อืม
สู้งานเมกาไม่ได้นะครับสู้งานเมกาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นบล็อกพื้นตัวยิ้มตัวหัวยางไม่มีการสู้เมกาได้
ใช่
เพื่อนๆต้องดูมีตัวแท้เห็นก่อนเพื่อนๆถึงจะดูรองเท้าเมกาเป็นต่อให้เพื่อนๆจะไปแบบว่ามองตาเปล่า
ใช่ ศึกษาถูกต้อง
ไม่มีทางเป็นนะอย่างผมเนี่ยไม่ต้องถอดนะผมรู้เลยคนใส่มาอ๋อนี่เมกา อันนี้งานดีไซน์อันนี้งานไทยอันนี้งานนี่คือแจ็คเมกาเนี่ยจุดตายนะครับคือหนึ่งครับตัว soft และตัวยาง เพื่อนๆต้องดูยางก่อนว่ายางมันหมุนปะวะหัวยิ้มแปลกๆต้องดูละแต่อย่างที่ผมบอกนะอย่าหาความเป๊ะจากรองเท้าเมกา พี่ทำไมคู่นี้ไม่เหมือนคู่นั้นที่ผมเคยเห็นเลยถ้าเมื่อไหร่แจ็คเมกาหรือเวิร์ดเมกา
ใช่
detail เหมือนกันแสดงว่าคู่นั้นนะปลอม
ใช่
เพราะมันเป็นงานมือ
งาน handmade
งาน handmade ไม่มีทางที่แบบต่อให้สีเดียวกันเบอร์เดียวกันนะเราไม่มีทางเหมือนกันสักคู่
ถูกต้อง
เดี๋ยวผมนำให้ดูอ่ะเบอร์เดียวกันนะ
ข้างเดียวกันดีกว่าคู่เดียวกันอะแต่คนละข้าง
คู่เดียวกันก็คนละข้างแล้วพี่
เออก็จบแล้ว
เดี๋ยว กูหาที่เหมือนกันก่อน อันนี้
ยิ้มต่างยางต่าง
นี่ครับเบอร์เดียวกัน
ใช่
ได้มาพร้อมกันครับ detail ต่างกันไหมหัว
อืม
ยิ้มยางป้ายหลังตะกงตะไก่ไม่เหมือนกัน
ใช่
นะครับเลยอยากจะบอกว่า จะหาความเป๊ะจากงานอเมริกานะครับ เฮ้ยผู้นำไปคู่นี้ยิ้มเบี้ยวผู้นำไปคู่นี้ตะไก่ห่างคู่นี้ไม่ soft ปั๊มไม่ชัด มันเป็นงานมือนะครับและจบจากคลิปนี้ไปเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนดู Word USA ว่าดูยังไงแต่ TikTok เก่าทำไปแล้วคลิปนี้อาจจะนานหน่อยแต่พี่ได้สาระนอนนับนะวันนี้ลาไปก่อนผมสวัสดีครับไป
อืม